เกิดอะไรขึ้นในญี่ปุ่นนะครับ หลังจากมีการนำเข้าผักตบชวามาปลูกนะครับ เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าผักตบชวาเป็นพืชที่นำเข้ามาจากชวาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ด้วยความงามของดอกผักตบชวาที่แสนจะสวยงามบอบบางทนุถนอมเป็นอย่างยิ่ง เมื่องามเสียปานนี้ทำไมไม่มีชาติอื่นนำผักตบชวาไปปลูกเหมือนกับประเทศไทยบ้างเลยหรือ คำถามเรื่องนี้คลี่คลายได้จากการอ่านหนังสือญี่ปุ่นที่ยังไม่รู้จักที่คุณปิยดาชวรนนะครับ เขียนแล้วก็เป็นบรรณาธิการ จึงตอบได้ว่ามี เพราะในหนังสือดังกล่าวที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นทั้งในแง่เศรษฐกิจวัฒนธรรม และก็วิถีชีวิตคนญี่ปุ่น ที่บางเรื่องเราก็พอจะรู้อยู่บ้างเล็กน้อย หรือบางเรื่องก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย มีเรื่องผักตบชวาในญี่ปุ่น ที่เขียนโดยคุณนงลักษณ์ลิ้มสิริอยู่ด้วย มาดูกันนะครับว่าญี่ปุ่นทำไมนำเข้าผักตบชวานำเข้าเมื่อไหร่ แล้วผักตบชวาสร้างปัญหาให้กับแม่น้ำลำคลองเหมือนกับเมืองไทยหรือเปล่า ก่อนอื่นมาแนะนำตัวกันก่อนนะครับว่าผักตบชวาในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโฮเทอาโออิซึ่งเป็นรวมกันนะครับของคำว่าอาโออิที่แปลว่าดอกไม้ชนิดหนึ่งโฮเทนะครับเป็นชื่อของเทพเจ้านะครับ เทพแห่งความโชคดีองค์หนึ่ง ใน7นะครับองค์ของญี่ปุ่นที่มีรูปร่างอ้วนเหมือนผักตบชวาที่พองอ้วนกลม ผักตบชวาเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นสมัยเมจิ ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับประเทศไทย โดยเหตุผลเดียวกันก็คือมันมีดอกสวยงาม แต่การแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วทำให้พืชที่มีดอกแสนสวยนี้ สร้างปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก จนได้สมญาว่าปีศาจสีฟ้า แต่ญี่ปุ่นก็สามารถจัดการให้ปีศาจดอกไม้แสนสวยอยู่ในระเบียบได้ และมีการปลูกผักตบชวาในทุ่งกว้างเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีฤดูชมดอกผักตบชวาในช่วงฤดูร้อนก็คือช่วงปลายเดือนสิงหาคม ถึงต้นเดือนกันยายน ที่ทุ่งผักตบชวา วัดโมโตยะคุชิ เมืองคาชิฮาระ จังหวัดนาระ ที่สวนสาธารณธรรมชาติมิสกินะครับ เมืองโมริยาม่า จังหวัดชิงะ ที่สวยงามไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่นเลย ข้อมูลนะครับ ขอบคุณคุณนงลักษณ์ลิ้มสิริ เรื่องผักตบชวาในญี่ปุ่น ในญี่ปุ่นที่ยังไม่รู้จักปีพุทธศักราช 2563 นะครับ